อ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ว่าเขามีคนมาคอมเมนต์บอกผมว่าอะไรรู้ไหมอันนี้ผมขอคุยจากใจ FC นะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมก็อยากจะบอกเหมือนกันแต่ ผมบอกงี้ คนที่รักผมอ่ะ FC อ่ะที่ดูผมอยู่อ่ะ ทุกคนอ่ะ รักผมผมเชื่ออย่างนั้นศรัทธาในสิ่งที่ผมทำแล้วก็ช่วยสังคมไปกับผม ผมถามทุกคนนิดนึง ทุกคนรักผมไหมครับ รักในสิ่งที่ผมทำไหม เชื่อมั่นในสิ่งที่ผมทำไหม ผมมาขออ่านคอมเมนต์หน่อย วันนี้ ผมอะ ทำงานหนักมากเมื่อคืนนอน 2:00 วันนี้ 7 โมงก็ต้องตื่นกันแล้วนะครับแล้วก็เราก็ออกเดินทาง4จังหวัด ในช่วงเวลาไม่กี่วัน มันเยอะมากเนี่ยมีคนบอกรักผมรักผมขอบคุณมากเนี่ยผมก็อ่านนะผมอ่านเนี่ยคุณ เนี่ยทุกคนที่ให้กำลังใจมาเนี่ย นะคุณฟ้านะรักสุดเจ้าเนี่ยผมอ่านนะคือคอมเมนต์ที่ทุกคนพิมพ์มาอ่าน ผมถึงเชื่อว่า คนรักผม มากกว่าคนที่ไม่ชอบผม แน่นอน นะผมเชื่อว่าทุกคนรักมากกว่าแต่ผมอยากจะอธิบายเรื่องหนึ่งมันมีคอมเมนต์น่ะ บางคน นะที่บอกว่า ผมอ่ะ อย่าก้าวก่ายระบบอย่าเข้ามาก้าวก่ายระบบ ของทหาร เพราะว่าทหารถูกฝึกมาให้อยู่อย่างอดทน ต้องมีความอดทนในการเป็นทหาร บอกว่าผมอย่าเข้ามาก้าวก่ายอย่ามายุ่ง นะรู้ว่าผมหวังดีแต่อย่ามายุ่ง คนที่พูด ไม่ได้เป็นทหาร คนที่พูดไม่ได้เป็นทหาร แล้วคุณก็ไม่เคยมาเห็นชายแดน คุณไม่เคยมาเห็นชายแดนคุณรู้แค่คำว่าทหารต้องอดทน คุณไม่รู้หรอกว่าชายแดนจริงๆคืออะไร ผมไปถึงฐานของข้าศึกมาแล้ว ผมไปถึงฐานของผู้ลุกลานมาแล้วผมเดินเข้าป่าเป็นกิโลกิโลผมเข้าป่าไป20กิโล ผมไปมาแล้ว คุณบอกว่าทหารต้องอดทนใช่ทหารต้องอดทนกับอะไรบ้างในมุมผม อดทนกับการยั่วยุ อดทนกับแรงกดดัน แต่ ทหารเนี่ยในความรู้สึกของทุกคนเนี่ย ทุกคนเข้าใจว่ายังไงคนที่พูดเข้าใจว่ายังไงคนที่พูดเข้าใจว่า ทหาร มีน้ำมีไฟ มีรถถังมีรถใช้มี สิ่งอำนวยความสะดวกใช่ไหม เวลาไปต่อสู้ทหารอดทนคือต้องพร้อมถูกไหม ทหารที่ทุกคนเข้าใจใช่เห็นอยู่ในฐานทัพมีรั้วมีไฟมีทีวีเล่นเน็ตได้ใช่มีทหารแบบนั้นใช่มีครับมี แต่อันนั้นน่ะเขาอยู่ใกล้ความเจริญเว้ย อันนั้นน่ะคือเขาอยู่ในเมือง อยู่ใกล้ถนน มันมีสัญญาณเว้ย มันใกล้ความเจริญออกไปซื้อข้าวไปตลาดไปเซเว่นได้ใช่ นั่นคือทหารที่พวกคุณเคยเห็นที่คนที่พูดนะ ไอคนที่พูดเคยเห็น ที่บอกว่าอย่าให้ผมควรหยุดเข้ามาก้าวก่าย วันนี้สิ่งที่ผมไปเห็นดีกว่า คุณไม่เคยเห็นคุณไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามีทหารแบบนี้อยู่ในประเทศเรา ทหารนอนห้องเดียว ทหารในเมืองนอนเตียงทุกคนเห็น ผมถามว่าคุณเคยเห็นรูปทหารหรือหนังทหารที่นอนบนเตียงใช่ไหมFC ทุกคนเคยเห็นหนังทหารที่นอนบนเตียงที่แบบนอนเตียง2ชั้นใช่ไหม ทุกคนเคยเห็นแบบนั้นใช่ไหม ถูกไหม เข้าใจแบบนั้นใช่ไหมว่าทหารนอนเตียง2ชั้น แบบนั้นใช่ไหมครับ ทุกคนเข้าใจแบบนั้นใช่ไหม ฮะ ใช่เนี่ยหลายคนบอกเข้าใจแบบนั้นผมเชื่อว่าไอ้คนที่พูดอ่ะ ก็เข้าใจแค่แบบนั้น แต่สิ่งที่ผมเจอผมจะเล่าทุกคนฟัง ทหารนอนอยู่ใน บ้านหลังหนึ่งที่เป็นไม้ปัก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  แล้วเอาผ้าใบ มาล้อม หลังคาทำจากสังกะสี ที่เป็นสังกะสีมือสองที่ได้รับการบริจาคมา รั่วๆซึมๆ เสาไม้ เอาเชือกรัดสองฝั่ง แล้วผูกเป นอนเปกันครับ3คนอัดอยู่ในบ้านหลังเดียว อัดอยู่ในห้องห้องเดียวนอนกัน3คน ไม่ได้นอนเตียงนอนเปไม่มีเตียง2ชั้น พื้นนี่เป็นดิน ไฟไม่มี ไฟไม่มีนะครับ น้ำไม่มีไฟไม่มีคืออะไร ตอนกลางคืน ไม่มีพัดลมนะครับ ไม่มีพัดลมนะครับ ใช่เราเห็นภาพทหารที่อยู่ในหนัง ใช่นอนมีพัดลมอยู่ด้านบนเตียง2ชั้นใช่แต่นี่คือความเป็นจริงเว้ยผมอยู่ชายแดนผมเข้าไปในป่าผมเห็นจริงๆผมเข้าไปจริงๆผมเข้าไปเห็นในสิ่งที่หลายคนไม่เคยเห็น นอนไม่มีไฟ กลางคืนไปห้องน้ำก็ไม่มีไฟ นอนน้ำไม่มีใช้ น้ำต้องทำยังไง น้ำ รองน้ำฝน ใช้แหล่งน้ำธรรมชาติ แหล่งน้ำธรรมชาติคืออะไรครับ บ่อหิน หินเนี่ย ที่มีน้ำขังอะ ทุกคนเข้าใจคำว่าหินที่มีน้ำขังป่ะ หินที่มีน้ำขัง ลงไปอาบในนั้นใช้น้ำตรงนั้นอาบใช้ล้างตัวใช้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อาบน้ำทุกวันนะ2 วันอาบน้ำทีหนึ่ง เพราะมันไม่มีน้ำสะอาดใช้ ก็ต้องไปเอาน้ำสะอาดใช้ก็ไป10 โลไปเอามาใช้มีอย่างนั้นนะมี นะแต่มันลำบาก อีกอย่างหนึ่ง น้ำที่ผมไปเห็นในฐานต้องลองน้ำซับน้ำซับคืออะไรน้ำที่ไหลลงมาเป็นต้นไม้คายน้ำบ้างเป็นน้ำที่ผุดออกมาจากดินแล้วก็ไหลลงในบ่อแล้วรอให้ตกตะกอนแล้วใช้อย่างนั้นนะมี นี่คือภาพที่ทุกคนไม่เคยเห็น จะกินน้ำต้องเอาแบก ถังเป็น10 กิโล เดินทาง2 กิโลเดินต่อ2 กิโลเดินเท้า2 กิโลบนถนนที่เละๆพังๆถนนลื่น ถนนพัง รถเข้าไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นเว้ย ไอคนที่บอกว่าผมอย่ามาก้าวก่ายกับระบบ คุณเข้าใจ คำว่าระบบแบบไหนอะระบบของคุณคือสิ่งที่คุณแค่เคยเห็นในหนังเว้ย ใช่ถ้าทหารเป็นแบบนั้นนะจบเลย ถ้านอนเตียง2 ชั้นมีพัดลมอยู่นะรถขับเข้าไปถึงฐานอย่างนั้นคือปกติครับมันคือปกติมันคือระบบปกติ แต่สิ่งที่ผมไปเจอคือสิ่งที่มันไม่ปกติ ผมถามว่าที่ผมเล่าแค่นี้ปกติไหม มันปกติไหมครับ เฮ้ยที่ผมเล่าอ่ะมันไม่ปกติ น้ำไฟไม่มีถนนไม่มีถนนเข้าไม่ถึง4 วัน 5 วันออกมาเอาข้าวทีนึง4 วัน 5 วันออกมาข้าวทีนึงอันนี้ปกติไหม ไม่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้กินเองอย่างนี้ปกติเหรอ ในเมืองทหารที่เราเคยเห็นเขาไม่มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กินเองนะ อันนั้นเขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้กินเอง ผมไปเจอบังเกอร์บางที่เป็นบังเกอร์ไม้ ห้องน้ำ มีห้องเดียว ห้องน้ำมีห้องเดียว นะสอนมาให้อดทนใช่ทหารถูกให้ฝึกให้ความอดทนอดทนต่อการยั่วยุไงอดทนต่อเวลาทำงานหนักๆแต่ผมถามว่ามันใช่เรื่องไหมอย่างเงี้ย เอาอย่างเงี้ยอ่ะ เนี่ย ห้องน้ำ ที่ผมเข้าไป ฐาน ทำจากผ้าใบ ประตูห้องน้ำใช้ผ้าใบ นะนั่งทำปลดทุกข์ไปด้วยจับไปด้วย อ่ะเหยียบมา เนี่ยปลดทุกข์ไปด้วยจับไปด้วยทำจากผ้าใบทั้งฐานมีห้องเดียว ใช้กันเป็นสิบสิบคน ใช่ไหม แบบนี้ลำบากไหมครับ แบบนี้ลำบากไหมทุกคนบอกผม เนี่ย ลำบากไหม แล้วบอกผมว่าอย่ามาก้าวก่ายกับระบบคุณไม่ได้เป็นทหารนะเว้ย คุณไม่ได้เห็นหน้างานจริงนะเว้ย แล้วผมบอกให้นะ ทหารขอความช่วยเหลือผมมานะเว้ยไม่ใช่ผมอยู่ดีๆผมจะโผล่เข้าไปนู่นไปนี่ได้ไม่ใช่นะ เขาประสานผมมาผมทำให้ตำรวจตชด.ประสานผมมาผมทำให้แม้กระทั่งโรงพักที่ผมไปจอดรถ คือรถผมเอารถตู้มาคันนึงผมต้องไปเอารถขึ้นไปบนป่าไม่ได้ผมไปจอดรถที่โรงพักหนึ่งเขาห้องน้ำลำบากผมยังเขาขอผมทำห้องน้ำผมยังทำให้เลย ผมไปผมช่วยหมดทุกที่ที่ผมไปเหยียบถ้าผมทำอะไรให้มันเจริญได้ผมทำ ผมไปเหยียบแล้วมันสร้างความเจริญผมไม่ได้เหยียบแล้วสร้างความลำบากให้เขา นี่คือสิ่งที่ผมทำ คนบอกว่าผมอย่ามาก้าวก่ายเนี่ยคุณดูเขาแบกน้ำลงไปในป่าเนี่ยผมก็เดินกับเขาแค่เดินยังเหนื่อยเลย แต่เขาแบกน้ำลงไปในป่าระยะทางเป็นกิโลกิโลโคตรเหนื่อยนะ เนี่ย อันนี้ผมขอระบายหน่อย นะครับผมทำงานทุกวันผมเป็นคนที่ ทุกคนผมมาอยู่นี่ผมแทบไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะ ผมเป็นคนที่ไม่เน้นพูดอะผมทำเลย กันจอมพลังทำเลยครับ ทำเลย ผมทำเลยครับไม่พูดเยอะเพราะว่าพูดเยอะงานไม่เดินเราทำเลยดีกว่างานเดินครับ นี่ผมถือคอนเซปต์แบบนี้ นะแล้วผมทำจริงๆอีกอย่างหนึ่ง ทุกคนดูถนนที่ผมทำดิ ยิ่งกว่าดาวอังคารอีกดาวอังคารไม่เคยไปหรอกเห็นแต่ในรูปแต่แม่งยิ่งกว่าในรูปอ่ะ นี่ผมทำถนน ทุกคนคิดว่าใช้เงินกี่ตังค์ ทำถนนทุกคนคิดว่าใช้เงินเท่าไหร่ ถนนโหดไหมอย่างเงี้ย ถนนเป็นไงทุกคนดูถนน เละไหมครับ เละไหม เนี่ยทุกคนว่าเละไหมครับ ถนนเนี่ยนะทำไมผมทำถนนทุกคน มีบุรีรัมย์8 โลนะของกระสุนใหญ่ นะของ มีขุนหารอีก20 โล นะ มีของที่นี่อีก นะที่โดนเอา นะครับผมทำแบบ เยอะเลย หลายที่เลยครับเดี๋ยวก็มีที่อุบลอีก ผมทำ 5-6 ที่เนี่ย ถามว่าอ๋อผมมายุ่งเหยิงกับระบบ เฮ้ยคุณ ไหวเปล่า ถ้าพ่อแม่คุณอยู่ในฐานตรงนี้ลูกหลานคุณอยู่ที่ฐานตรงนี้ คุณจะไม่กล้าพูดแบบนี้เลย คุณพูดแบบนี้แปลว่าคุณไม่เข้าใจ คุณไม่เข้าใจคนที่อยู่ด้านใน ทุกคนฟังตามผมนะ ถ้าเรามีลูกมีหลานมีครอบครัวอยู่ด้านใน เวลาข้าศึกบุกมา เขาไม่ได้บุกที 4-5 คนนะเว้ย เวลาเขามากันพึบพาบเลยมาเยอะ ไอคนด้านในเนี่ย ลูกหลานเราต้องทำยังไงที่ปกป้องดินแดนเราต้องสู้เว้ยต้องยันไว้ให้ได้ เขาต้องยันให้ได้ ยันให้นานที่สุดเพื่ออะไร เพื่อให้คนเนี่ยเขาขึ้นมาช่วย เวลาข้าศึกลุกลานยันให้ขึ้นมาช่วย ผมถามว่า ถ้าขึ้นมาหาเรา บางที่ใช้เวลา2 ชั่วโมงบางที่ใช้เวลา6 ชั่วโมง คุณสามารถยันกับผู้ลุกลานได้ไหม6 ชั่วโมงเนี่ย ของคุณมีไม่มีทางจะยันทันถึงเลยเว้ย6 ชั่วโมงนะเว้ย อย่างที่บุรีรัมย์อย่างเงี้ยรถติดหล่ม6 ชั่วโมง ขึ้นปกติชั่วโมงกว่า ผมทำเหลือเพียงแค่15 นาทีนะ15 นาทีนะเว้ย จากชั่วโมงกว่าเหลือ15 นาทีถึงขึ้นไปถึงฐาน นั่นมันคือเพิ่มโอกาสทำให้พวกเขากลับบ้านเลยนะเว้ย เพิ่มโอกาสทำให้เขามีโอกาสที่จะได้กลับไปเจอกับครอบครัวเลยนะ อีกอย่างหนึ่งถ้ายันกันแล้วอ่ะสู้กันแล้วอ่ะ ฝั่งเรามีคนเพียงพ้ำอ่ะโดนเข้าไปที่ตัวอย่างเงี้ย เขาจะออกมาหาหมอทันเปล่า เขาจะออกมาหาหมอออกมารักษาตัวเองทันไหม เดินทาง6 ชั่วโมง ฮะ ไหวเปล่าวะ คนที่พูดไม่ใช่ทหารนะ คนที่พูดไม่ใช่ทหาร แล้วไม่เคยมาสัมผัสตรงนี้จริงๆแปลกมาก นะครับนะเรายังทำหลายอย่างครับที่นี่เดี๋ยววันนี้ นะผมยังทำบังเกอร์ ห้องน้ำดูแลทั้งหมดประมาณ 15-16 ฐาน นะครับบังเกอร์ประมาณ 50-60 หลุม ใช้เยอะครับใช้งบตอนนี้หมดแต่น่าจะหลายล้านมากแล้วครับนะก็เป็นมูลนิธิแหละครับทุกคนช่วยเข้ามาทุกคนสนับสนุนเข้ามาได้ทุกคนช่วยนั่นแหละนะถึงสามารถทำอะไรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้ แล้วผมทำจริงผมไม่ได้แบบ มาเล่นๆน่ะ นะชุดเกราะนะครับชุดเกราะผมก็จัดหาให้นะกล้อง body cam ตอนนี้ทุกคนเห็นคลิปที่ใช้ไอ้นี่กันแล้วเนาะที่ถือจรวดอะไอ้ ผู้ลุกรานที่ถือจรวดอะ นะตอนนี้ผมจะหากล้อง body cam ไปให้พวกชุดลาดตระเวนจะได้เห็นพฤติกรรมของพวกมันเลยไม่ใช่ให้พวกมันถ่ายเราต้องถ่ายด้วย นะครับนะมีชุดเกราะใส่เนี่ยตอนนี้ชุดเกราะจัดมาประมาณ300ชุด นะโหหมดเยอะนะครับแล้วก็ ยังมีในส่วนของรองเท้า โซลาร์เซลล์ถังน้ำอีกประมาณ50ถังมั้งถัง 2,000 ลิตรเนี่ยนะเอามาทำพัฒนาน้ำพัฒนาระบบไฟ นะครับแล้วเดี๋ยวจะทำลอกเมื่อกี้ราคามาแล้วก็โอ้โห หลักแสนอะนะครับแต่ถามว่าทำไมต้องทำ ก็เวลามันเกิดเหตุฉุกเฉินนะจะให้แบกคนขึ้นเขามา แล้วทางลื่นๆมันเขาจะรอดหรือเปล่าอ่ะใช่ไหมก็เลยเดี๋ยวเอาแบบว่าขนของลงไปได้ แล้วก็อพยพคนขึ้นมาได้ด้วยนะครับคือทำให้เต็มที่ถนนนี่ก็ทำหลายเส้นมาก นะเรามียันอุปกรณ์ช่วยเล็งที่เราจัดหาให้ นะครับเยอะมากทำเยอะมากนะพัดลม โอ้ทำเยอะเลย นะครับนะทำเยอะมากอ่ะโอเค ใครอยากช่วย ไปกับผมนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปด้านในละใครอยากช่วยไปกับผมครับท่านสามารถเข้าไปที่บ้านฟ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้บ้านฟ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้จะมีช่องทางให้ทุกคนสนับสนุนอยู่ นะครับจะมีช่องทางให้ทุกคนสนับสนุนอยู่ครับใครอยากช่วยสังคมไปกับผมสร้างชายแดนให้แข็งแกร่งไปกับผมท่านสามารถ เข้าไปสนับสนุนได้นะเราทำหลายอย่างซื้อยันแบตรถ ซื้อยันแบตรถคันใหญ่อะ แบบเราจัดให้หมดเราทำให้หมด อะไรทำได้เราทำให้หมดแล้วก็ไม่เคยจะ ไปหวังอะไรเลย นะครับแล้วผมทำเต็มที่ นะ หวังเต็มที่เลย นะครับ นะฮะ นี่ นะก็ตอนนี้นอกจากอยู่หน้างานตรงนี้แล้วนะครับยังมีจับไอ้นี่ด้วยนะครับส่งทีมงานออกไปจับ ขอทานกัมพูชา นะครับประสานตำรวจพาตำรวจไปจับทุกวันแหละครับเพราะว่าบางทีเนี่ยขอทานกัมพูชาเนี่ยเขาทำตัวไม่น่ารักไม่ให้เกียรติเรา นะคนกัมพูชาไม่ให้เกียรติเราเราก็ต้องไม่ให้เกียรติเขาบ้างนะ ก็คนกัมพูชาที่จะมาคอมเมนต์ปากไม่ดีก็คิดให้ดีๆก็แล้วกันนะครับนะว่าเรา แรงมาแรงกลับ นะครับ นะแค่นั้นเอง ง่ายๆให้เกียรติเราก็ให้เกียรติคุณคุณไม่ให้เกียรติเราเราก็ไม่ให้เกียรติคุณแค่นี้เองครับง่ายมาก นะเอาทุกคนกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้แล้วก็ เดี๋ยวเราจะออกมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีนึง นะเดี๋ยวเราจะออกมาอัปเดตให้ทราบมาอีกทีนึงส่วนใครที่อยากช่วยสังคมไปกับผมท่านดูไลฟ์นี้นะครับ ช่วยกดแชร์ไป นะกดแชร์ออกไปครับนะให้คนที่ เขาต้องการจะช่วยสนับสนุนไปกับเรา นะอยากช่วยไปกับเราวันนี้ท่านอาจจะไม่มีกำลังทรัพย์หรือว่าท่านอาจจะแบบไม่มีเวลานะท่านช่วยแชร์ออกไปครับเผื่อมีคนที่เขาเป็นกัลยาณมิตรคนอื่นที่อยากจะช่วยเราอยากจะลงแรง อยากจะสนับสนุนมูลนิธิก็สามารถทำได้ช่วยกันกดแชร์ไปครับ นะส่งต่อช่วย สังคมไปกับผมส่งต่อท่านก็ช่วยแล้วครับ นะโอเค งั้นเดี๋ยวประมาณนี้นะใครอ่ะสุดท้าย อ่ะไหนดูก่อนใครแชร์แล้วบ้างอ่ะมาอ่านเดี๋ยวอ่านชื่อหน่อยวะมาเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ใครช่วยไปกับผมใครแชร์แล้วบ้าง ไหนพิมพ์มาส่งสัญญาณมา ส่งสัญญาณมา โอเค มาเลยมาเลย ไหน โอเค ไหนใครแชร์แล้วบ้างคุณเอ็มแชร์รัวๆขอบคุณครับนะคุณมานะโอเค คุณแง้ว มาแล้ว นะครับ ผู้กองโยมานะคนช่วยเยอะเลย นะครับ โอเค คุณอลิสลาโอเคครับ คุณตาต้าว้าวสุดยอด นะ โอเคคุณปั๊บคุณกันซาลอนนะคุณป้อมเพชรมาโอเคมาครับงั้นเดี๋ยวทุกคน กดหัวใจรายงานตัวไปนะแล้วก็เดี๋ยวผมจบไลฟ์ผมจะย้อนไปดูว่ามีใครเข้ามาดูไลฟ์บ้าง นะโอ้คนช่วยเยอะเลยแฮะ ด้ามขวานโอเคคุณด้ามขวานขอบคุณครับ มา ขอบคุณมากขอบคุณมากๆโอเคงั้นเดี๋ยวเข้าไปทำหน้างานก่อนนะเข้าไปลุยหน้างานก่อนคุณสมบัติขอบคุณครับที่ช่วยแชร์ขอบคุณทุกคนนะโอเคไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย